สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy
เย่
และคลิปนี้นะครับคือภารกิจในการที่เราจะมา Recap Good Old Days ร้านซื้อขายความทรงจำใน EP ที่ 11 ด้วยกัน
ใช่
ใช่แล้ว
เป็น EP รองสุดท้าย แต่ว่าเป็นเรื่องราวสุดท้ายเนาะ
อืม
อืม
ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็มาเป็นเรื่องของเจ้าของร้านคือพี่เฮของเรานั่นเอง
อืม
เฮฮาเฮฮาริส
คุณเฮฮาริสนะครับ เจ้าของร้านซื้อขายความทรงจำ
ใช่
อืม
มีพ่อเป็นคนภูเก็ตถึงว่าชื่อเฮ
โอ้ย ทำไมอ่ะ
ก็ภาษาใต้มันมีไงคำว่าเฮ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ได้เป็นเฮภาษาใต้นะ
<laughs>
เป็นคำที่เฮภาษาใต้นี่คือไม่สามารถจะแปลได้ด้วยเนาะ
เออมันเหมือนเป็นคำมันคำอุทานอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ
เฮ้เนี่ยเหรอเฮ้
เฮ
เออเฮ
มันไม่เฮมันเฮ
มันเหมือนรำคาญอ่ะมันเป็นคำที่แบบมารำคาญอ่ะ
เฮ้ อ๋อ
เออ มันจะมีความหมายกึ่งกึ่งอีบ้าเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะนึกออกไหม
เออประมาณอย่างนั้นถ้าเป็นคำภาษาใต้นะ
เช่นแบบพี่แชมป์นั่งนั่งอยู่แล้วมีเพื่อนมาจี้เอวไม่หยุดอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แบบเฮอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ <laughs> ประมาณนั้น
แต่คิดว่าน่าจะมาจากทาง
มี มีสอนภาษาใต้ด้วยหนึ่งคำ
น่าจะมาจากแนวภาษาจีนเลยมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนจีนด้วยใช่ไหมมีกง
มีกงก็
<laughs> อืม
อ่า ซึ่ง
แต่กงดีจังเลย
โอ้โหกงสอนดีเนาะ
ใช
อื่ม
คือ
มันทำให้เด็กคนหนึ่งที่แบบว่ากำลังจะ lost หลายๆอย่าง แล้วเหมือนตั้งสติได้
อืม
คืออีกนิดเดียวนะเฮจะเป็นเด็กเกเรแล้วนะ
ใช่
อืม
เริ่มแบบเริ่มแล้วเริ่มแบบเห็นไหมคุยกับแม่เริ่มไม่น่ารักเนาะแล้ว
อืม
อืม
ก็เริ่มมีแบบว่าเห็นไหมพอแบบว่าทีวีต่อเกมไม่ได้ก็มีขี้หงุดหงิดเริ่มมีทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นพฤติกรรมของเด็กที่แบบ ต้องการความสนใจแหละเรียกร้องความสนใจแหละถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ ก็คือขาดความอบอุ่นอ่ะอืม
อืมแล้ว เขาคาดว่ากงจะตีเขา
อืม
ใช่
แต่กงกลับไม่ตีแล้วสอนให้ทำใหม่อย่างเงี้ย
ให้ซ่อมเนาะ ให้ซ่อมในสิ่งที่ทำพังไป
อืมแล้วแบบ โห กาน้ำชาหนึ่งใบเนาะ
อืม
ซึ่งเฮแบบตั้งใจจะปัดให้มันตกแตกแต่มันกลับเป็นของสำคัญมากๆของกงอย่างเงี้ย
อืม ไม่ก็คือถ้าที่สังเกตเนาะตอนที่เฮทำตกอ่ะมันไม่มีน้ำชาอยู่ในนั้นนะ
ไม่มีวางเอาไว้
เออคือ ใช่เหมือนกงอะเอาวางไว้เฉยๆตามที่กงพูดอะว่าถ้ากงเดินเข้ามาเห็นโถน้ำชาเนี้ยกาน้ำชาเนี้ย ก็จะทำให้นึกถึงมาก
อืม
อืม
ก็คือกงก็ไม่ได้ใช้งานนะเอาจริงๆถ้าดูแล้วก็คือมันเป็นของ เป็นกาเปล่าๆที่วางไว้เพื่อระลึกถึง คนที่เราเขารักอ่ะเออคนที่กงรักอ่ะอืม
เป็นของสำคัญ อืม
แต่ทางที่เป็นของที่มีความสำคัญกับกงเนาะ
อืม
กับความทรงจำของกงแต่ว่าไม่โกรธเลยนะ
ใช่
อืม
กงก็ใช้อันเนี้ยมาสอนหลานแทน
มาสอนหลานอืม
โหเขาเป็นคน มีเมตตามากเลยอ่ะ
กงน่าจะรู้ด้วยแหละว่าหลานทำไปเพราะอะไรอ่ะเหมือนที่อ่ะกงอาจคิดเหมือนที่ปายพูดไงเข้าใจหลานน่ะ
จริง เข้าใจ อืม
ก็เลยพลิก จากการทำโทษมาเป็นการ สอนแทน
อืมแต่ด้วยความที่ คือณจังหวะนั้นนะโกงเห็นตามตาไงว่าเฮอะผลักให้ร่วงไม่ได้อุบัติเหตุไม่ได้อะไรเลย
ใช่ เออ เห็นเห็นชัดๆเต็มเต็มเต็มสองตาเนาะอืม
แล้วเฮก็เงยมาเห็นพอดีว่ากงอ่ะเห็น
อืม
อืม
ก็เลยแบบโอเคแหละก็คือเป็นจังหวะเนาะเป็นจังหวะที่แบบโอ้สอนได้ดีเลยอ่ะ
อืม แล้ววันนั้นตั้งแต่วันนั้นแหละหน้าเฮน่าจะคิดได้ไง
จริง
แล้วก็ไม่ทำลายเนาะ
อืม
แล้วก็โตมาโดยที่แบบ
สิ่งของ
โตมากับกง อยู่กับกง
โตมากับสิ่งเหล่านี้เห็นคุณค่าของทุกๆอย่าง
อยู่กับ
ใช่
เห็นคุณค่าของสิ่งของอ่ะ
กง
ไปเห็นป่ะตอนที่นำเรื่องมามันมีไปอยู่ในร้านด้วยนะไปที่กงเอากงใช้ดูดบุหรี่อ่ะ
อืม ใช่
ดูดยาเส้นสิเนาะไป
อืม คือมันกันว่าเนี่ยเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอะไรที่มันหล่อหลอมให้เฮเป็นคนแบบนี้เนาะจริงๆก็เป็นแค่คำสอนในวันวันหนึ่งเนาะ
ใช่คำสอน
อืม
ที่เด็กคนหนึ่ง
คำนั้นของกง
กำลังจะกลายเป็นเด็กเกเรอ่ะเราได้รับคำสอนดีๆในจังหวะที่มันถูก พอดีอะไรเงี้ยเฮเขาก็เลยเติบโตมาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ฉันอยากไปเล่นเกมร้านเฮจัง
ร้านน่ารักเนาะ
อืม
ทำร้านสวยอ่ะใช้ไฟนีออนแต่งสวยอ่ะ
เออร้านน่ารักมาก
อืม
เขาบอกว่า
แล้วก็ดูเป็นมิตรกับ
ใช่
ใช่
ชุมชน
แล้วฉันน่ะเหมือนเฮตัวอย่างหนึ่งตรงที่เกมเพย์ PlayStation เพย์หนึ่ง
ฉันก็เล่นเพย์หนึ่งฉันเล่นเพย์สองไม่เป็น
มันเป็นเพย์หนึ่งใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
เพย์สองเพย์หนึ่งเพย์หนึ่ง
เพย์หนึ่งเพย์หนึ่ง
อืม
เพย์สองเล่นเป็นนะเพย์สาม เหมือนกันเลยไม่ซื้อ
คือฉันว่าเพย์สองมันเริ่มเล่นยากขึ้นอ่ะพอภาพมันแบบสวยขึ้นอ่ะฉันว่ามันยากอ่ะ
แล้วก็ สวยขึ้น และแต่ฉันก็ยังวนเล่นเพย์หนึ่งอยู่นะ
เหมือนเคยเล่น เหมือนเคยเล่นเคยเล่นถึงเพย์สามแต่เล่นของเพื่อนด้วยนะเพย์สามมาไม่ได้ซื้อเล่นเอง
เออ ไม่ซื้อแต่แบบยังเอากลับ เกมเก่าๆที่เราเคยเล่นประจำประจำมาเล่นของเพย์หนึ่งเนี้ยก็ยัง
ก็คือเกมเดิมๆนั่นแหละก็เกมอะไรนะ
จริง
Street Fighter อะไรพวกนี้แหละ
Street Fighter ฉันชอบเล่นโชโกโบะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยโจโกโบเรซิ่ง
<laughs>
ใช่
แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นเกมเต้นนะนึกออกมาที่เล่นลูกศรอ่ะ
เออเออเออ
เออ
เนี่ยก็ยังวนเล่นเพย์หนึ่งอยู่นะเพราะ
ที่เหยียบกับลูกศรอ่ะเอออะไรเงี้ย
ก็ชอบอ่ะ
มัน
ถูกป่ะ
อืม
ชอบถูก
เหมือนที่เฮบอกก็ชอบ
มัน เออมันคลาสสิกไงมันเป็นเกมแรกที่มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นด้วยแหละมันก็เลยทำให้เราแบบว่ารู้สึก
มันชอบมันเลยเล่นน่ะ
ผูกพันกับอันเนี้ยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยด้วยแล้วก็เกมใหม่ๆเราเล่นเราไม่สนุกเท่าเกมที่เราเคยเล่นน่ะ
เราอาจจะไม่ชอบ มันอาจจะไม่ถูกจริตเราเนาะ
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
ก็เหมือนเวลาเกมไอ้นี่มาเกมคอมพัฒนามาที่เป็นเกมคอมอ่ะพอเราเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกอ่ะเราก็จะติดเกมนั้น
ถูก อืม
ติด
เออ แล้วทีเนี้ยพอเกมที่มันออกมาที่เป็นเกมคล้ายๆกันน่ะเราไปเล่นแล้วยังไงมันก็ไม่สนุกเท่าเกมเนี้ยเท่าเกมที่เราเล่นเกมแรกอ่ะ
อืม ทุกวันนี้ฉันยังเล่น
แร็กนาร็อกเนี้ยเหรอ
หรือเออนึกออก
Red Alert อยู่เลย
ยุคเราอ่ะเออ Red Alert อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ใช่ไหม Red Alert 1 Red Alert 2 เงี้ยเออ
เหมือนเคยเล่น Red Alert
Red Alert
พอเรามามันมาเกมแนวเนี้ยแนวที่เป็นแนวสร้างเมืองสร้างฐาน
สร้างฐานอืม
มาปุ๊บมันก็ไม่สนุกเท่าเกมเนี้ย
อืม
นึกออกปะ
อ่าอ่า
เออหรือเกม
เราติดแหละ
ของฉัน
ออนไลน์ที่แชมป์พูดเป็น Ragnarok มา
แร็กนาร็อก
เราเล่นเกม Ragnarok เป็นเกมแรก หลังจากนั้นมาพอมีเกมอื่นที่แนวเดียวกันแนวคล้ายๆกันอะ
แร็กนาร็อก
turn-based อย่างเงี้ย
อืมเมเปิลสตอรี่ต่าง
เอออะไรแบบเนี้ย เราก็จะไม่สนุกเท่านี้อันนั้นคือในส่วนตัว่เราเนาะเราก็ไม่สนุก
ๆใช
อ่า
เท่านี้เพราะเราเล่นเกมเนี้ยเป็นเกมแรกแล้วเป็นเกมที่เราเล่นแล้วเราสนุก
อืม
เกมเหรอนะปังย่าไหมฉันก็ชอบเล่น
ปังยาปังยา
เออบางย่ากันบาวอย่างเงี้ยอู้ยุรู้ยุคเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ก็พี่เฮเปิดกล่องของขวัญพ่อรู้จักทุกอันเลย
ใช่
<laughs>
ทันทุกอัน <laughs> แสดงว่าพี่เฮก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะถ้างั้นนะ
ใช่
เพราะมีเกมเพย์หนึ่งเล่นน่ะ
อ่ะเพราะว่าไหมอ่ะใช้ตอนเนี้ยไหมมหกถูกป่ะ
ใช่
อืม
ไหมมหกใช้บีบีโบ97
ไม่ใช้บีบี อืม
ซึ่งเฮอะเรียนจบแล้วถูกไหม
น่าจะเรียนจบแล้วเพราะว่าแม่บอกว่า
หรือไม่ก็ไม่เรียน
เออที่แม่บอกว่าถ้าเรียนจบปุ๊บก็ให้บินไปหาแม่ใช่ป่ะแล้วเฮบอกว่าเลือกอยู่ที่นี่ก็แสดงว่าเขาจบแล้ว
เขาจบแล้ว
เมื่อนั้น เฮจบแล้วถูกไหมหรือว่าแต่ชุด
รุ่น
อืม
มหา
รุ่นเดียวกับฉัน
พอหรอ
ทำไม
รุ่นเดียวกับ
เพราะถ้า
ถึงคิดว่ารุ่นเดียวกับ
ฉัน
เพราะถ้าไหมมหกเฮเรียนจบแล้วเฮก็ต้องแก่กว่าไหม5
แถมอาจจะรุ่นเดียวกับพี่ก็ได้
ปีประมาณ5-6 ปีถูกปะล่ะ
ใช่ เออเออใช่
เพราะว่าตอน
ไหม
บีบีมา ช่วงนั้นน่ะฉันน่ะ จบแล้วทำงานแล้ว
อ๋อถ้า
เพิ่งทำงานไม่นานด้วย
ฉันใช้โบ97ตอนฉัน ปีสามหรือปีสี่ฉันพี่เฮเป็นพี่ฉัน
อืมพี่เฮอาจจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะ
อืม
เออ
พี่อ่ะ
พี่เฮจะเป็น
เทือกเทือกนั้นน่ะเทือกเทือกนั้น
รุ่นเธอ เขาเป็นพี่ฉัน
เออพี่เฮอาจจะรุ่นพี่อืม
อาตายละรู้มันหมดเลยเธอ
<laughs>
<laughs>
เฮ้เธอทำพวกฉันโป๊ะเหรอ
<laughs> เออใช่
โป๊ปิดท้าย
<chuckles>
แต่ว่าไม่คือเราชอบองค์ประกอบของเรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะคือ ดูหน้าจอคอมของใหม่ดิ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Media Player MSN อะไรเงี้ยมันเป็นแบบว้าคิดถึง
อืม
ยุคจอตู้อะนะคิดดูดิคอมยังเป็นจอตู้ปลาอยู่อ่ะเออ
ใช่จอตู้
เป็นจอตู้ที่พอเอากล้องฉายมันจะสั่น
ใช่ เวลาสมัยก่อนเนาะเวลาเราจะถ่ายมันอ่ะกล้องมันจะสั่นแบบนั้นแหละแล้วจอแบบเนี้ยเวลาโทรศัพท์เราเข้าด้วยมันจะสั่น
ใช่ เออ
<chuckles> ถ้าเราวางไว้ใกล้ๆจออ่ะ
มันจะดังตึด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 ก่อน
คือเราจะรู้ก่อนอีกนะรู้ก่อนโทรศัพท์ดังนะว่าเดี๋ยวจะมีคนโทรเข้ามาเพราะ
อ๋อเหรอ
ลำโพงคอมมันจะ
ว่าจอเราสั่น
ลำโพงคอมมันจะดังก่อนจะอึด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 ขึ้นมาก่อน่
ใช
ไม่รู้
อุ้ยมองบ่งบอกอายุเลยอ่ะ
ไหม อ่ะทีนี้
<laughs>
จากเฮมาบ้านใหม่บ้าง
อืม
โอ้สงสารใหม่เนาะ
ใช่
อืม
ในบ้านเอาจริงๆนะคนกดดันมีคนเดียวคือแม่
คือแม่แล้วก็แต่ว่าคือแม่พูดเยอะไงถูกปะล่ะ
อืมอืม
คือคนอื่นก็เอาแบบไม่อยากจะขัดแม่แหละดูทรงแล้วอ่ะ
ใช่คือพ่ออ่ะไปพยายามเป็นตัวห้ามด้วยซ้ำเห็นปะเพราะว่าแม่พูดพ่อก็จะห้ามไปอ่ะแต่พ่อก็อาจจะแบบแนวว่าอย่างที่ปายบอกอ่ะขัดแม่ไม่ได้
อืม อืม
อืม ส่วนน้าตอนแรกที่เราคิดว่าเป็นพี่ชายเนาะที่ออกมาฉากแรกเลยอะคิดว่าเป็นพี่ชายสรุปแล้วไม่ใช่
คือ
อืม
แล้วตอนแรกเราคิดว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องก็ไม่ใช่อีก
คือตอน เออคือตอนแรกก็แบบลูกพี่ลูกน้องแบบว่าแต่ทำไมแบบกล้าเหยอะกับแม่ขนาดนั้นวะ
เออ
อ๋อน้องชายว่ะ
น้องชายเออสรุปแล้วเป็นน้องชาย
ซึ่งมันแปลกมากเลยที่แม่ดูคือเอาก็แม่ก็ดูแลแหละแต่ว่าการหายไปเนาะแม่ก็ไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือดูแล้วแม่เขาอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบคนล้มเหลว
แสดงว่าน้าออกไปโดยที่ไม่ได้บอกแม่เหรอ
ไม่ได้บอกว่าไปไหนแค่บอกว่าจะไป
ใช่
อืม เนาะแต่คือทีเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าในบ้านน่ะมันมีสิ่งที่ให้แม่คอยเปรียบเทียบกับใหม่อยู่ตลอดเวลาไงให้ใหม่เห็นนะว่าเนี่ยคนล้มเหลว
อืม
ถ้าใหม่ไม่ตั้งใจเรียนใหม่ไม่เข้าเป็นคณะที่ดีนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย
อืม
มันมีคนให้เห็นไง แม่จะคอยเอามาเปรียบเทียบให้ใหม่เห็นเสมอแหละในความรู้สึกนะดูจากครอบครัวแล้วอะ
อืม แล้วคือใหม่ก็ดูถูกหลอกคือเรารู้สึกว่าใหม่แบบ เป็นคนน่าสงสารคนหนึ่งเลยนะเพราะว่า ใหม่ไม่รู้หรอกว่าใหม่อะเป็นหมอหรือเปล่ารู้แค่อยากสอบให้ติด
ใช่
อืม
เพราะว่าแม่ด้วยนี่ความรู้สึกนะเพราะว่าแม่
อืม โหแล้ว
เพราะว่าอะ ได้ยินคำประโยคนึงว่าเพื่อนลูกเพื่อนแม่
อืม อืม
เนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละ
สอบได้ 3.8อืม
เออเอามากดดันลูกไปอีก3.8แล้วก็เรียนได้เหมือนกันอีกใหม่ก็บอกว่าไม่เคยต่ำกว่า3.8
อืม
อืม
เนี่ยก็เอามาแบบกดดันเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอีกว่าลูกแม่เรียน3.8ก็เข้า
เรา
คณะแพทย์
ไม่ได้
ศิริราชไม่ได้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วใหม่เขายิ่งเป็นคนชอบเอาชนะอยู่ด้วยไง
บางที ใช่นิสัยใหม่เนี่ยเขาชอบชนะ
อืม ใช่ก็ไม่เห็นเหรอตอนที่พี่ทำข้อสอบบนห้องอ่ะ เครียดจนปวดหัวขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่หยุดเห็นปะ
เป็นเราเป็นฉันนะคือถ้ามันตันอ่ะฉันจะแอบเปิดเฉลยแล้วเว้ย
เนาะ
แล้วมาดูก่อนว่าเอ้ยมันทำไงวะแล้วก็ไม่แล้วก็ทำข้ออื่นแบบลองทำข้ออื่นดูต่อ
ใช่
เออ
ที่มันคล้ายๆกันแล้วเราก็จะ
ที่มันคล้ายๆกัน
เออ
อืมอืม
รู้ว่ารู้วิธีการแล้วเราก็จะทำได้แล้ว
เออ
อันเนี้ยคือดูท่าแล้วใหม่อะน่าจะโดนกดดันอย่างเดียวอะกดดันให้เอาชนะอ่ะ
แต่เนี้ยคือเข้าใจใหม่นะเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่อ่อนฟิสิกส์มาก
อืม
แล้วพอเจอฟิสิกส์แล้วพอทับแล้วคือเหมือนกับว่าถ้าฟิสิกส์มันไม่ได้30อ่ะมันยื่นไม่ได้
อืม
แล้วพอแบบชีวะได้เคมีได้แต่ฟิสิกส์อ่ะฉันได้20กว่าจริงเธอคือมันเครียดนะเว้ยคือแบบมันทำไม่ได้อ่ะคือมันไม่ได้อ่ะ
เออ
เออ
คนเรามันมีแหละไอ้อันที่เราทำไม่ได้อะมันต้องมี
มี
เรามันไม่คนหนึงมันไม่ถนัดร้อยทุกอย่างหรอก
มันไม่ได้ แล้วมันไม่ได้อยู่วิชาเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันเครียดแบบ
ใช่
ใช่
เครียดจริงๆคือแบบ
ใช่ใช่
ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเออ อืมแต่ก็สงสารใหม่เนาะเพราะว่าเหมือนกับเลขอ่ะพอมันแบบมันไม่ออกสักทีอ่ะแล้วมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือมันอาจจะไม่ได้
ลองทุกอย่างแล้วอะเนาะ
เออดูดิดูขนาดทดเขาดิคือพยายามแทนค่าทุกอย่างแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ออกก็สงสารเขาแล้วน้องเล่นแบบเออเข้าใจเลยว่าเครียดอ่ะ
เครียดจนร้องไห้อ่ะ
อืม
แต่มันน่ากลัวแล้วที่ว่าชั่ววูบหนึ่งที่นางทำยาหล่นแล้วหยิบยาขึ้นมามองอ่ะ
จริงถึงบอกว่าไอ้การคิดสั้นนะมันคือเหตุการณ์ชั่ววูบนั่นแหละ
มันอาจจะมีการคิดคิดอยู่แหละ
แต่อืม
อืมดูแล้วคือคิดไงแต่ดังดีที่ใหม่อ่ะ
แต่มีสติ ยัน
ดึงตัวเองออกมาได้เออดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้ไง
ดึงกลับมา โอ้ใจเสียเลยอะฉากนั้นอะ
ใช่ <laughs> คือนั่งลุ้นเลยว่าเอาเก็บลูกเอาเก็บ
เจ็บเออ
แต่สำหรับ EP นี้ฉัน มองว่าอ่ะต้องบอกว่าทุกทุกเรื่องที่ผ่านมาเขาจะมีสิ่งของ
อืม
ประจำประจำเรื่อง
ประจำประจำเรื่องอืมประจำตอน
เปิดให้เห็นเลย
อืม ว่าแต่ละอันมีอะไร
เปิดต้น EP อืม
แต่ EP นี้ ฉันเชื่อว่าไม่ใช่เกม PlayStation
ฉันว่าใช่ว่ะเพราะว่ามันเห็นมาตั้งแต่
เออ
pilot ปะ gameplay อะ
ใช่เห็นมาตั้งแต่ไพลอต
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเกม PlayStation เขาไม่ได้มีการซื้อขาย เกม PlayStation เป็นหนึ่งในความทรงจำของเฮต่างหาก แต่สิ่งของที่จะทำการซื้อขายนั้นคือร้านซื้อขายความทรงจำนี่แหละคือสิ่งที่ เป็นสินค้าของเรื่องสุดท้าย เพราะเขากำลังจะไปต่อรองราคา
นั่นก็คือร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
มันก็ไม่ได้ขายทุกตอนนี่มันก็ไม่ได้ซื้อขายทุกตอนนะตอนแหวนชอบมากอกก็ไม่ได้ขายนะ
ทุกตอนไม่ใช่หรอ
จะเอามาขายเอามา
เอามาแต่เอามาขายไง
เอามา
จะเอามาขาย
เอามาฝากไว้เฉยๆไงแต่ไม่แต่อันเนี้ยคือถ้าที่พี่มองอ่ะพี่มองต่างจากแชมป์ตรงที่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องของเฮไงมันเลยไม่มี
เอามา
เจ้าของร้าน
การซื้อขาย
ของชิ้นนี้มันอยู่ในร้านนี้
มันเป็นเรื่องของเจ้าของร้านอืม
อืม
ถูกไหม
ซึ่ง
มันเป็นเรื่องของเจ้าของร้านไง
แต่ว่าของต่างๆอ่ะของเฮมันก็อยู่ในร้านนี้มาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นกาของกงไปของกงก็อยู่ในร้านนี้นะเว้ย
ใช่ ใช่
มันเลยเป็น
แล้วเกมเพย์เนี่ยมันน่าจะมันนอกจากเป็นความทรงจำระหว่างเพย์กับใหม่แล้วมันยังเป็นของพ่ออีกไง
อืม
อืม
แล้ว gameplay เราก็เห็นเฮเล่นมาตั้งแต่ EP แรกๆเลยปะ
ใช่
ใช่ แต่ก็เลยมองว่ามันเป็นแค่
ก็นั่งเล่นมาตั้งแต่ตอนที
หนึ่ง่ในความทรงจำของเขา
แพท เดิมเข้ามา
อืม อืม
เขาก็นั่งเล่นเกมอยู่จำได้ปะ
ใช่เพราะทุกอย่างมันอยู่ในร้านไงก็เลยมองว่ามันเป็นหนึ่งแค่หนึ่งในความทรงจำของเขาเฉยๆอะไรอย่างนี้
อืม
อืมซึ่ง
แต่ดูในภา EP เนี้ยทำไมตัวดำเนินเรื่องถึงกลายเป็นใหม่
ใหม่เยอะเนาะ
คือเป็น เออมันเป็นเรื่องของใหม่แทบจะทั้งหมดเลยปะ มันเป็นการเล่าถึงไหมหมดเลยอ่ะซึ่ง
อืม
คือ เล่าเฮวัยเด็ก
ใช่มีเฮแค่วัยเด็กนอกนั้นก็คือมามีใหม่เป็นครอบครัวใหม่การเรียนของใหม่การใหม่ที่ใหม่เข้ามาร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฉันมองว่ามันเป็น เรื่องของเฮไง แล้วก็นี้กำลังเล่าในมุมมองของเฮป่ะ เขาก็เลยบอกว่าตอนเขาเล่าว่าอ่ะเขาเล่าในส่วน part ของเขาละ ว่าเขาเป็นลูกใครอะไรยังไงนู่นนี่นั่นแล้วคราวนี้ก็มาเล่าในส่วนของใหม่ละ
อืม
เพราะว่า
คนสำคัญของเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็กำลังจะมาบรรจบกันใน part ถัดไป
อืม
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยคือเราก็อาจจะเห็นอ่ะเราเห็น เราเห็นหินเนาะ เราเห็นหินว่าใหม่ก็พูดว่าบ้านเราอยู่ละแวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะ
ใช่
อืม
การเวรคืนอ่ะมันก็ต้องกระทบบ้านใหม่ป่ะ
มีส่วน
แต่เขาบอกว่าห่างไป10หลังเองเนาะเขาพูดใช่ป่ะ
เพราะว่าถ้าเวนคืนมันเวนคืนทั้งทั้ง
เออถ้า 10หลังอะมันไม่น่าจะพ้นไงเนาะเออแค่10 ห่างกันไปแค่10หลังอะ
ทั้งเวิร์งอ่ะ อืม
ไม่แต่คำถามของฉันตอนนี้คือไอ้ป้ายขอเวรคืนน่ะฉันก็ลืมดูปีพศว่ะ ว่ามันเป็นปัจจุบันหรือว่ามันเป็นช่วงที่แบบยังใหม่ยังมหก
อ๋อก็คือช่วงที่ในการเล่าเรื่องใช่ไหมหรือว่าเป็นช่วงหลังจากนี้
อ๋อ
อืม
แต่ภาพอ่ะ มันตัดมาที่ป้ายนั้นน่ะตอนที่เฮนั่งดูคลิปวิดีโอที่ตัวเองสัมภาษณ์นะ
คลิป
เนี่
อืม
พี่เลยคิดว่าน่าจะเป็น
ยเวรคืนปี 2566
อ่ะปีปัจจุบัน
ปัจจุบันแสดงว่าไม่รู้ว่าหมายยังอยู่หรือเปล่าด้วยซ้
ใช่ เพราะว่าอ่านตอนที่เขาสัมภาษณ์อะเนาะน่าจะเป็นเรื่องปัจจุบันของเขาณปัจจุบันแล้วทีเนี้ยคือเห็นบนโต๊ะที่คุณพีว่ะจะพูดคุณพีที่เฮนั่งดูคลิปป่ะมันมีเสื้อสูทวางอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
ำอืมเพราะว่า
ซึ่งไม่รู้ว่าเสื้อสูทที่วางอ่ะ เฮจะใส่เสื้อสูทเนี้ยไปที่ไหน
อืมเพราะว่าคือเรื่องราวของไหมมันเกิดขึ้นที่ร้านเนี้ยยังเป็นร้านเกมอยู่ถูกไหม
ใช่ยังเป็นร้านเกมอยู่
แต่ว่าเนี่ยจะมาเวนคืนปีปัจจุบัน
อืม
เออ
อ่าก็ไม่รู้ว่าไหมจะกลับมาเพื่อไหมจะกลับมาที่บ้านเพื่อจะแบบใดๆใดๆหรือเปล่าเก็ตปะ
อืมเออเรายังไม่รู้ด้วยอันนะ part หน้าน่าจะมีเฉลยแหละว่าไหมตกลงไหมไปตัดสินใจสอบหมอหรือว่าเป็นยังไงกันแน่
อืมไหมไปไหน
ใช่ไหมไปไหน
เออเพราะว่าถ้าเขาจบแบบ happy เพราะว่าไหมคือคนในความทรงจำ
ถูก
ใช่
อืม ในตอนนั้นเนาะตอนที่ใหม่อยู่ม.6 เนาะก็คืออยู่ในความทรงจำของเฮตอนที่ใหม่อยู่ม.6
อืม
ทีนี้เราต้องมารอหลังจากนั้นไงว่าเอ้ยในเรื่องมันจะเพราะว่าถ้าในเนื้อเรื่องเนาะ มันน่าจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะ มีมากกว่านี้อะมันไม่น่าจะจบแค่ใหม่ไปสอบแล้วก็หายไปเลยอ่ะนึกออกปะ
อืม เพราะว่า อดีตของเฮอะเฮเป็นคนอารมณ์ดีนะ
ใช
อื่ม
เฮน่ารัก friendly อารมณ์ดีเชียวล่ะแต่ว่าเห็นป่ะพอเฮโตขึ้นอ่ะไม่รู้ว่าเพราะเรื่องราวของใหม่หรือเปล่าอ่ะบุคลิกของเฮก็เลยแบบ
อืม
เริ่มเปลี่ยนเริ่มขรึมเริ่มนิ่ง
เปลี่ยน หน่อย
อืมอืม
อืม
ต้องตามดู
ใช่ตามดู
ต้องตามดูต้องตามดูเฮ้ยแต่ว่า คือดู EP เนี้ยสบายตาคือคุณพีกับน้องพรีมคือ หน้าตาดีดี
น่ารักเนาะ
คือยังไงก็ชอบคุณพีทำผมทรงเฮตอนนั้นอะตอนที่ไปเปิดร้านเกมอะ
เป็นเสร็จ เออทรงเฮน่ารักมาก
เออมันดูคือทำไมมันดูเด็กได้ขนาดนั้นมาเอาจริงแค่เปลี่ยนทรงผมอะ
ใช่
ก็คือดูเด็กอะดูเด็กดูเด็กกว่าไอ้ part ที่มาเป็นคุณเฮเจ้าของร้านซื้อขายน่ะ
อืม
เยอะเลยอะ
อืม
คุณพีคือจะหน้าเด็กตลอดไปเหรอ
เออ
<laughs>
<laughs>
แค่เอาผมปกหน้ากลายเป็นเด็ก
เออ
มหาลัยอย่างเงี้ย
ได้เลยอ่ะได้เลยคือสามารถถ่ายชุดนักศึกษานั่งเล่นเอ็มได้เลยอ่ะเว็บแคมได้เลย
เออ เออ ใช่
เออแล้วพรีมก็สวยสวย
แต่เออแบบ อืมน้องพีมแล้วน้องอย่างที่ชมในตอน react อะว่าน้องพีมเป็นคนพูดชัดถ้อยชัดคำมากเป็นคนที่แบบ ออกเสียงได้เต็มทุกคำอะเก่งอะ
อืม
เป็นคนที่น่ามองน่าฟังไปหมดเลยเนาะ
อืม น้องเอาจริงๆนะคือเวลาน้องไปสัมภาษณ์อะไรอะน้องคนละบุคลิกกันเลยนะ
ดีจัง เด็ก
อ๋อเขาจะดูเด็ก
เออ แต่พอน้องไปเป็นตัวละครตัวนั้นปุ๊บอะ เออคือไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยคือน้องพีมที่เราเห็นตอนที่เขามาออกรายการนู้นรายการนี้อะ
อืมอืม
อืม
เออคือน้องแบบเก่งน้องเก่งอ่ะ
ใช่ชอบแล้วก็เฮ้ยแอบใจหายเบาๆเพราะเหลือแค่ EP เดียวเนาะกับเรื่องนี้
อืมอืม
ถูกต้อง
ก็ อยากดูแล้วอยากดูแล้วครับงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ภารกิจ recap เนาะของ Good Old Days ใน EP ที่ 11 เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับกับ Good Old Days ใน EP ที่ 12 EP สุดท้าย
ครับ
เขาเปิดมาแล้วแหละเรื่องของการเวนคืนตึกเนาะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเอาเป็นว่า
ใช่
EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เลยครับ